ชื่นเพราะไทยเป็นไทยมั่น หากเราเสียความเป็นไทยไปโดยพลัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องภาคใต้ที่มาถึงก่อนเขา แล้วก็พี่น้องทุกๆจังหวัดในประเทศไทยที่มารวมกันอยู่ ที่ เวทีลุมพินีนะคะ นานแล้วที่ป้าแพนเค้กไม่ได้ขึ้นมาพูด ในเรื่องราวของชาวนา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะค่ะเนาะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง แล้วชาวนาทำนาได้แค่ปีละครั้งนะคะ ปีละหนึ่งหน เงินที่ได้ต่อปีเนี่ยก็คือที่จำนำเข่าหรือขายในราคาประกัน มันจะเป็นเงินที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวนาของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือ เป็นทั้งค่าใช้จ่ายในครัวเรือนแล้วก็เรื่องของค่าเล่าเรียนลูกหลาน ตอนนี้ลูกหลานก็จะได้ออกกลางคันอยู่หลายคนค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ที่มาขอทุนกับป้าแพนเค้กไปเนี่ยหลายคนมาก ป้าก็ไม่มีเงินน่ะเนาะตอนนี้ก็ ต้อง ทำสินค้าออกมาจำหน่าย ก็เหมือนจะล่าหลังไม่แน่ใจว่าจะให้ได้ครบทุกคนไหม แต่คิดว่าถ้าวันพรุ่งนี้เป็นโชคดี ประชาชนรวมตัวกัน ทำการปฏิวัติประเทศไทยหรือปฏิรูปประเทศไทยให้สำเร็จเนี่ย คิดว่าเราก็ภูมิใจที่สุดในชีวิต ที่ได้ทำความดีแล้วก็ยืนหยัดต่อสู้ กับภัยมืดก็คือมนุษย์ด้วยกันเนี่ยที่เอาเปรียบสังคม เอาเปรียบพี่น้องเอาเปรียบชาวนา พวกเนี่ยเป็นพวกที่เกิดมาโลกโลกอะค่ะ สำหรับความคิดของป้าแพนเค้กนะคะ ไหนใครยังไม่ตื่นจะตื่นมาไหมเนี่ย ต้องตื่นมานะจะพูดให้ฟังดังๆแล้วก็มันๆถ้าไม่ตื่นก็เดี๋ยวก็จะรับด้วยกันเท่านั้นเด้ เนาะ เพราะว่าบ้านป้าแพนเค้กเองเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นที่ไร่ที่สวนและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นนา แต่ละคนก็ทำพอได้กินเหลือขายบ้างเป็นบางส่วน แต่ความเจ็บปวดที่ตอกย้ำเนี่ยทำให้เราเห็นมากที่สุดคือ รัฐบาลบ้าเนี่ยมันไม่พูดถึงชาวนาไม่พูดถึงมูลหนี้ที่มันมีอยู่ ป้าว่ามันหนามึนบวกกับความเป็นคนที่ตกนรก ไม่รู้ขุมไหนไม่รู้จะเปรียบว่ายังไง ว่าตั้งแต่นายกมาจนยันริ้วล้อของมันทั้งหมดเนี่ยมันไม่เคยพูดถึงหนี้จำนวนนี้เลย ฉันไม่เข้าใจว่ามันเป็นลูกหนี้อะไรมันคิดแบบไหนมันทำไมถึง ทำให้ประชาชนคนไทยปวดร้าวได้ขนาดนี้ บางคนเห็นนายกไม่พูดเรื่องนี้หลายก็ฆ่าตัวตายนะ ทั้งที่รักนายกยิ่งรักด้วยคนที่ฆ่าตัวตาย คนบ้านฉันนี่ไม่ยอมมารับเงินด้วย ขนาด ท่านผู้ใหญ่สาธิตเนี่ย เราแจ้งชื่อแล้วอะไรแล้วก็จะให้รับเงินจำนวนหนึ่งที่จะช่วยเหลือคือเงิน200,000ที่ผู้ใหญ่พูดอ่ะ รู้ไหมว่าความที่เขา เป็นคนที่แบบรักแบบหลงไหลได้ปลื้มแล้วก็คิดว่าถ้าตัวเองออกมารับเงินเราจะสร้างปัญหาให้ก็ เขาพูดว่ายังไงรู้ไหมเขาบอกว่าจะสร้างปัญหาให้กับการต่อสู้ระหว่างรัฐบาลกับกปปส. ดูความคิดของเขานะ คิดแบบเสียสละไม่เอาเงิน200,000นะกระทั่งเมียตายแล้วนะคิดดูว่าลูกก็ตั้ง2 คน นี่เป็นการเสียสละที่น่าสรรเสริญแน่นามสกุลวรวิเศษที่ฉันไปเผาศพมา ฉันก็ไม่เข้าใจเขาว่าทำไมความเสียสละเขาถึงใหญ่หลวงขนาดนี้ ให้กับรัฐบาลบ้าเนี่ย แล้วรัฐบาลอัปรีนี่มันไม่ได้สำนึก ฉันโกรธที่สุดคือมันไม่สำนึกสักเรื่องเดียวไงพี่น้องเข้าใจไหมความไม่สำนึกของมันเนี่ย ตั้งแต่หัวงอกยันหัวดำเลย มันสอนคนเสื้อแดงให้ชั่วระยำเลวมาก ฉันไม่เคยพบเคยเห็นฉันเกิดมา ผู้หญิงเอารองเท้าตีพระยังไงตีหัวด้วยนะ ในคลิปที่เห็น แล้วก็นรกส่งมาเกิดหนึ่งกล้ากระทำอนาจารต่อหน้าประชาชน มวลมหาประชาชนจำนวนเป็นพันๆเจ้าหน้าที่ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข สาธุชาตินี้กูขอให้มึงกุดไม่ให้มันเหลือเลยต่อต่อเตอก็ไม่ให้มันเหลือได้ไอ้เปรต มึงทำระยำมากกูอายนะขนาดกูเป็นผู้หญิงกูอยากเอาหัวมุดเข้าไปในขี้โคลนน่ะ มึงเข้าใจไหม เกิดมารอดท้องพ่อท้องแม่กูไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนที่มันจะยุยงส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนแตกเล่าแล้วสั่งความก้าวเล่า พ่อแม่มึงไหนมาสั่งสอนให้ลูกมาทำแบบนี้ฉันไม่เข้าใจมัน ดูมันทำแล้วมันทำเฉยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทางคณะรัฐบาล ไอ้พวกอัปรี พวกมึงนี่ไม่สมควรเกิดมาเป็นคนกูขอด่าเลย ขอด่าแทนพี่น้องทั้งประเทศทั้งโลกใบนี้ด้วย ถ้ากูจำหน้ามึงได้แล้วกูเห็นมึงตรงไหนมึงระวังไว้ให้ดีแล้วกูให้มึงจับหน้ากูด้วยมึงจะฆ่ากูมาฆ่าเลยมา ความแค้นนะเนี่ยทำให้ฉันคิดมากเลยฉันตัวสั่นมาตั้งแต่วันเห็นภาพนั่นน่ะ ฉันไม่อยากเห็นเห็นมาอะไรฉันอยากร้องไห้ มึงเป็นคนพุทธหรือคนผีไอ้เปรต ตีพระตีเจ้าไม่รู้จักคิด แล้วแถมนะ ไอ้ฤทธิ์ดวงมันออกมามันบอกว่าพระนะจะเอาไม้เท้าตีไอ้บ้ามึงอยู่ในเหตุการณ์นี้มึงขนาดก็ดูคลิปตั้งแต่พระเดินถือไม้เท้ามายังไม่เห็นพระ ถือไอ้ตะพดตีเลย ดูความโกหกตอแหลของมันอ่ะ แม่ไอ้พวกนี้ ฉันอยากให้ยมพบาลเด้อยมพบาลอยู่ตรงไหน พวกแกเตรียมขุมนรกเอาไว้เอาไอ้พวกรัฐบาลชุดนี้ลงนรกให้หมดเลย ไม่ต้องให้มันอยู่บนดินแล้วนรกขุมไหนที่ต่ำสุดนะยัดมันลงไปในรูเดียวกันนั่นแหละ ฉันไม่รู้จะให้ใครช่วยเหลือแล้ว นอกจากฟ้าดินเป็นพยานและยมพบาลเทพดาฟ้าดินในโลกใบนี้นะให้มาดูความเลวความระยำของมนุษย์พวกนี้ มันน่าเงือใจว่าทำไมมันคิดได้มันคิดเป็นไอ้โกตีมันก็น่าจะตายโหงตั้งแต่วานนี่เวน แต่ละวันมึงคิดแต่เรื่องชั่วๆมึงเคยคิดบ้างไหมว่าจะให้พี่น้องรักกันให้สามัคคีกันแล้วก็เห็นใจเขาบ้างคนที่เขามามวลมหาประชาชนเนี่ย กูเป็นชาวนาก็จริงแหละแต่กูมีความคิดความอ่านถึงกูจะมีปจบแค่ป.4 นะ ไอ้โกตี ชาตินี้มึงไม่ได้ตายดีหรอกกูจะบอกให้ มึงจะแพ้ภัยตัวเองมึงทำยังไงมึงก็จะได้อย่างนั้น ใครก็แล้วแต่ที่เป็นคณะรัฐบาลที่ทำตัวชั่วๆและคิดเร็วๆไอ้สสนอมินีทั้งหลายขอให้มันชิบหายทั้งโคตรมันเลย เพราะมันไม่เคยคิดดีกับประชาชนน่ะ คนออกมา4 ล้าน 5 ล้านจนจะเป็น10 ล้านแล้วพวกมึงไม่เคยว่าเขาดี พวกมึงอะยิบมือเดียวดีเป็นเทวดามาไง ถ้ามึงเป็นเทวดามึงลองห้อยกูดูสิ แม่มันสารเลวชาติ ไอ้ค่าเขานะมึงมาอะไรมึงจะจ่ายเขาเขามารอกันอยู่ทุกที่ทุกที่ชุมนุมตรงไหนนะประชาชนที่มีใบประทวนมารอตลอดเวลา กูไม่เห็นหมาไหนมันพูดเรื่องค่าเขาจะใช่หนีชาวบ้านชาวเมืองเลย เขาอดอยากยากจนมึงเคยคิดจะช่วยเหลือเขาไหม วันวันหนึ่งมึงก็แดะแดะมึงก็ลากเรื่องไปเรื่อยๆมึงต้องการลากไปถึงไหน กูดูแล้วพี่น้องมึงในข่มขืนกันเองในตระกูลชินวัตรน่ะ ข่มขืนใจกันไงไอ้พี่ข่มขืนใจน้องไอ้น้องคนร้องก็ข่มขืนใจต่อไปเรื่อยๆ พวกมึงเสกสมความรู้สึกอะไรกันกูอยากรู้นักหนา มึงคิดเป็นบ้างไหมน่ะกูป.4 กูยังคิดได้เลยว่าทำยังไงพี่น้องจะสามัคคีกันรักกัน